ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
วันช่วยได้กับจุ๋มลุยเองวันนี้ครับพาไปที่เขาหน่อที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับคุณลุงคนหนึ่งชื่อคุณลุงเป๋ครับชีวิตของคุณลุงเนี่ยอยู่คนเดียวครอบครัวเสียชีวิตไปกันหมดน้ำก็ไม่มีห้องน้ำก็ต้องไปอาศัยบ้านคนอื่นใช้ชีวิตอยู่อย่างลำบากไปติดตามในวันช่วยได้กับจุ๋มลุยเองครับ
คุณลุงคะ อ่า ใส่พอหรือยังคะพอหรือยังคะ
เอาแล้วครับ
โอ้พอแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะตอนนี้จุ๋มอยู่ที่อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ค่ะมาสัมผัสชีวิตชายชราแข้งขาอ่อนแรงไม่สามารถทำมาหากินได้มีพริกมีหอมมีกระเทียมคืออาหารไว้อย่างชีพค่ะอนาคตอย่างมืดมนไม่รู้จะเดินต่ออย่างไรวันช่วยได้กับจุ๋มลุยเองวันนี้ค่ะ เอาคุณคุณลุงคะโขกแรงๆนะคะโขกแรงๆโขก วันนี้จุ๋มลงพื้นที่มาที่ตำบลบ้านแดนจังหวัดนครสวรรค์มาสัมผัสชีวิตชายชราพิการผู้โดดเดี่ยว หลังจากพ่อแม่เสียชีวิตก็ไม่มีใครพี่น้องก็แยกย้ายมีครอบครัวกันหมด ปล่อยให้ลุงเป๋อยู่ตามยถากรรมมีก็กินไม่มีก็อดหุงหากินเองมีพริกมีหอมมีกระเทียมคืออาหารหลักหาผักหาไม้ได้พอกินรอดตายไปวันๆ ท้อไหมคะกับชีวิต
ท้อครับเสียชีวิตน่ะ
ค่ะ
มันไม่รู้จะทำยังไงฮะมันก็ต้องอยู่ไปอย่างนี้นะ
คุณลุงคะอยู่คนเดียวเนี่ยถ้าไม่มีเพื่อนบ้านนะเอามาให้เนี่ยอาหารเนี่ยคุณลุงเคยอดบ้างไหมวันไหนคะ มีอดบ้างไหมคะ
อดมีมีอดบางทีไม่ไม่เราไม่นั่นก็เราก็หาเก็บผักเขา น้ำพริกตำน้ำพริก
ชีวิตอยู่อย่างล้มลุกคลุกคลานไปไหนมาไหนก็ลำบากลำบนเพราะเดินเหินไม่ได้ต้องใช้การถัดตัวไปถัดตัวมาในบ้านเล็กๆห้องน้ำน้ำประปาก็ไม่มีต้องไปขอข้างบ้านใช้แต่ก็ยังโชคดีที่ทางผู้ใหญ่บ้านได้ประสานงานจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้ลุงเป๋ได้มีที่อยู่ที่ดีกว่าเดิม
พี่เล็กอะได้ดูแล หาที่พักหาอะไรให้
อืม
จากแกอยู่กระท่อมจะพังไม่พังอะจ้ะ
ค่ะ
ก็ทำเรื่องขอไปที่พมอะค่ะ
ค่ะ
เพื่อเอางบสองหมื่น มาทำให้แกใหม่ ค่ะ
อืม
แกลำบาก
วันนี้ลุงเป๋ยังพอมีกำลังช่วยเหลือตัวเองได้ แต่วันข้างหน้า ลุงเป๋จะอยู่อย่างไร ความหวังเล็กๆของลุงเป๋คืออยากได้รถโยกสักคัน แทนรถเข็นคันเก่าที่ใช้นานแรมปี และมีค่าอยู่ค่ากิน ค่ารักษาตัวยามฉุกเฉิน ร่วมมอบกำลังใจให้กำลังทุน ลุงเป๋ได้ที่เลขบัญชีลุงเป๋และคณะกรรมการดูแลบัญชีโดยตรงเลยนะคะ แม้ขาดเรี่ยวแรงเดินจะเหินนั่ง ขาดกระทั่งญาติมิตรให้สุดแสน ขาดที่พึ่ง ขาดแรงใจ ไร้เรี่ยวแรง ขอเพียงแสงส่องสว่างเพียงกลางใจ และทั้งหมดนี้ในวันช่วยได้กับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว.ครบเครื่องเรื่องป่าบร้ากลิ่นป่าบร้าต้องจ่าวิรัตสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.
เป็นกำลังใจให้สำหรับลุงเป๋แล้วกันนะครับ
ครับ
แล้วก็คุณลุงคนอื่นๆ หรือว่าใครก็ตามที่ลำบากอยู่ตอนนี้นะฮะ
ใช่ครับ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ